เอ่อสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนวณีจันทร์ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎในเดือนตุลาคมนะคะ October คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมของทุกปี สามารถใช้ดูได้ทั้งราศี ราศีกุมกับลัคนากุมค่ะ ใช้ดูได้ทั้งราศีกุมกับลัคนากุม ท่านที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีในเดือนกันยายน กรุณาเข้าไปดูที่ใต้คลิป หรือไปที่หน้าช่อง ให้ไปที่หน้าช่อง ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์ แล้วไปที่ playlist ไปที่ playlist แล้วก็ค่อยๆเลือกเอา เราจะใช้ไพ่ Oracle แล้วก็ไพ่ เป็นไพ่ Oracle นะคะ แล้วก็ไพ่ อ่า ทาโร่เนี่ยแหละดูเรื่องสุขภาพอะดี แต่เรื่องเงินนี่ไม่ ไม่โออะ เรื่องการเงินไม่โอเค เรื่องความรักกับเรื่องการเงินเนี่ยไม่โอเคเท่าไหร่ ใน อ่า สำหรับท่านที่ สำหรับท่านที่แต่งงานแล้วอะนะ สามีของท่านน่ะจะมีปัญหาเรื่องความ อ่า ประพฤติผิดในกาม อาจจะแอบมีชู้มีกิ๊ก สำหรับท่านที่มีแฟนแล้วเนี่ยให้ระวัง สำหรับท่านที่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนเนี่ยให้ระวัง คนรักของท่านเนี่ยจะนอกลู่นอกทาง แฟนนอกใจนะคะ แฟนนอกใจได้ สาวโสด สาวโสด หนุ่มโสดเนี่ยนะ จะเจอพวกมิจฉาชีพมาปอกลอก สาวโสด หนุ่มโสด สาวโสด สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายจะเจอมิจฉาชีพเข้ามาจับ เข้ามาจีบ เข้ามาจับ เพื่อหวังปอกลอก สิ่งที่โดดเด่นนะ สิ่งที่โดดเด่นนะในเดือนตุลาคมเนี่ย ท่านน่ะจะบริจาคเงินแล้วจะได้โชคลาภ ชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมในเดือนตุลาคมเนี่ย ท่านมีดวงจะไปบริจาคทรัพย์นะ เนี่ย จะไปบริจาคทรัพย์แล้วก็ได้เงิน จะได้เงินจากบุญ ในเดือนตุลาคมเนี่ยท่านจะได้เงินจากบุญ ซึ่งอันเนี้ยเอ๋เคยสัมผัสนะ เหมือนกับว่าดวงเราอ่ะไม่มีดวงจะถูกหวย แต่เพราะว่าเราอ่ะไปทำบุญที่วัด ความที่ว่าเราอ่ะไปทำบุญที่วัดเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยให้เราถูกหวย ไม่มีดวงจะถูกหวย แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยให้ถูกหวย เพราะว่าเราอ่ะไปทำบุญที่วัด สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงให้ให้ถูกหวย ที่เอ๋บอกว่าเรื่องสุขภาพนี่ดีมากเลย เพราะว่าเนี่ย สุขภาพดี อายุยืน ชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุม ท่านจะหายป่วยจากโรคร้ายที่เป็นอยู่ ถึงจะเป็นโรคที่รักษายาก โรคเรื้อรังก็จะหาย อาจจะหายจากเอดส์ก็ได้นะ หายจาก หายจากมะเร็ง ภูมิแพ้ เอดส์ โรคเรื้อรัง โรคกระดูก โรคอะไรเงี้ย ชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุม ท่านจะหายป่วยจากโรคเรื้อรังที่เป็นอยู่ โรคที่รักษายาก โรคที่รักษาไม่หาย โรคที่รักษา โรคมะเร็ง โรคที่มันรักษาได้ยาก โรคมะเร็ง โรคเอดส์ โรคอะไรแบบเนี้ย สุขภาพของท่านจะดีขึ้น สุขภาพดี อโรคยาปรมาลาภา อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคถือว่าเป็นลาภประเสริฐ ความไม่มีโรคถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ ท่านน่ะจะรวยหลังบริจาคเงิน เมื่อไปบริจาคเงินให้ อ่า มูลนิธิ บริจาคเงินให้กับมูลนิธินี้ บริจาคเงินให้กับวัด บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาล แล้วรวย บริจาคเงินให้กับวัดนี้ แล้วขาค้าขายรวย บริจาคเงินให้กับมูลนิธิเด็กกำพร้า แล้วถูกหวย บริจาคเงินให้กับทางโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์การแพทย์ เครื่องมือการแพทย์ แล้วตัวเองเนี่ยได้ช่องทางเล่นหุ้นได้เงินดี ท่านจะรวยหลังจากการบริจาค หลังจากการบริจาคทรัพย์เนี่ย ท่านจะได้เงินได้ทองดี ให้ระวังเนี่ยจะถูกโกงเงินถูกลักทรัพย์ ต้องระมัดระวังมิจฉาชีพ ดวงความรักไม่ค่อยดี มีเกณฑ์ที่จะถูกแฟนนอกใจ ถูกคนรักทรยศ แฟนมีชู้ แฟนมีกิ๊ก แฟนทรยศนอกใจ แฟนมาทำให้ ทุกข์ระทมขมขื่น เจ็บช้ำน้ำใจ แฟนมาทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ ทุกข์ระทมขมขื่น หมองไหม้ อับจนหนทาง เศร้าโศกาอาดูร มีแฟนก็เหมือนไม่มี มีคนรักก็เหมือนไม่มี คนรักทำ ทำร้ายจิตใจ คนรักทำให้เจ็บช้ำอะไรแบบเนี้ย นี่คือที่ที่ดูในเดือนตุลา ถ้าอยากดูดวงในเดือนกันยา ให้ไปดูที่ใต้คลิปหรือไปที่ เพลย์ลิสต์ ไปที่หน้าช่องหมอดู ยูทูบ ออนมณีจันทร์ แล้วก็ไปที่ เพลย์ลิสต์ เนี่ยอกหัก ผู้หญิงร้องไห้ เจอแฟนทิ้ง ยมทูต ถือเคียว แบกแตงโมขึ้นเขา พูดถึงแตงโมนี่น่าสงสารนะ สิบถ้วย โอ้ สิบเหรียญ สิบถ้วย สิบเหรียญ มีศัตรูด้วยเว้ย มีคนอาฆาตพยาบาทมาตร้าย ความริษยาจะบังเกิด เป็นโรคซึมเศร้าเหงาเพราะรัก คุณได้ไพ่ตองว่ะ เออเนี่ย สิบเหรียญ สิบเนี่ย สิบ ได้ได้ไพ่ตอง การลงทุนธุรกิจขนาดใหญ่จะมีขึ้น การลงทุนทำธุรกิจขนาดใหญ่ มันจะสะท้อนเกี่ยวกับพวกเจ้าของบริษัทน่ะ สิบเหรียญ สิบ สิบเหรียญ สิบไม้ สิบถ้วย ไม่มีสิบดาบ ไม่มีสิบดาบ สิบเหรียญ สิบไม้ สิบถ้วย การลงทุนเปิดโรงงานทำธุรกิจขนาดใหญ่ เช่น เปิดร้านสปา เปิดร้านอาหาร ทำธุรกิจโรงงาน ทำธุรกิจส่วนตัว เปิดร้านอาหาร เปิดร้านสปา การลงทุนทำธุรกิจส่วนตัว เปิดสตูดิโอ เปิดบริษัท การเปิดบริษัท การเปิดโรงงาน การเปิดร้านอาหาร การทำธุรกิจส่วนตัว แจ่มใส มันจะมีเข้ามา เฉพาะ ถ้าคุณรวย ถ้าคุณเป็นคนรวยในเดือนตุลาเนี่ย คุณจะได้ลงทุนทำธุรกิจ ช่วงโควิดเนี่ย ตึกสวยๆแม่งขายเต็มเลย ได้ซื้อของถูก ตึก ตึกเนี้ย ถ้าเศรษฐกิจดีๆอ่ะ สิบเอ็ดล้าน แต่ช่วงโควิดราคาเหลือ เจ็ดล้าน ช่วงโควิดคุณได้ซื้อของถูก ถ้าเศรษฐกิจดีๆ ตึกเนี้ย คุณต้องจ่ายประมาณ สิบเอ็ดล้าน สิบสองล้านเลย แต่ความที่ว่าโควิดเนี่ย เจ้าของเขาร้อนเงินเขาขายตึก คุณซื้อหมดเลย แล้วตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องลงทุนทำธุรกิจใหญ่ คุณอาจจะเปิดอาบอบนวด เปิดผับ เปิดบาร์ เปิดร้านอาหารกลางคืน เปิดคาราโอเกะ ก็ได้ เดท ถ้าคุณแข็งแรงดี ก็มีเกณฑ์ป่วย แต่ถ้าคุณป่วยอยู่ คุณก็จะหายป่วย ถ้าคุณน่ะร่างกายแข็งแรงดีอ่ะ คุณจะป่วย แต่ถ้าคุณน่ะป่วยอยู่แล้วอ่ะ มีเกณฑ์หายป่วย ความรักไม่สมหวัง มีดวงจะเกี่ยวกับการ ซื้อ ซื้อคอนโด หรือไม่ก็ลงทุนทำธุรกิจ เพราะนี่มันคือ Four of Wands Four of Wands คือการลงทุนทำธุรกิจ การ Four of Wands อ่ะ มันจะหมายถึงการแต่งงานก็ได้ การลงทุน การลงทุนเปิดร้านอาหาร การลงทุนทำธุรกิจ การลงทุนทำธุรกิจ การแต่งงาน แต่ว่ามันต้องดูไพ่อื่นด้วย ถ้ามันมีสองถ้วยขึ้น The World ขึ้น ก็อาจจะมีการแต่งงานเกิดขึ้น หรือสามถ้วยก็ได้ สองถ้วย สามถ้วยเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับ เอ่อ การแต่งงานได้เหมือนกัน มีคนพยายามอยากจะเอาชนะคุณ จริงๆคุณน่ะมีอาการเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะ บางครั้งคุณน่ะเป็นคนที่ ชอบหลอกตัวเอง ชอบหลอกตัวเองว่าเขายังรัก ชอบหลอกตัวเองว่าเขายังรัก เออ คุณมีศัตรู คิดร้าย คุณมีคนคิดร้าย คนคนนี้เป็นใครก็ได้ อาจจะเป็นญาติคุณ เป็นญาติของคุณที่หวังมรดก เป็นญาติของคุณน่ะที่หวังมรดก อยากจะให้คุณตายไป อาจจะเป็นญาติคุณที่หวังมรดกคุณ เป็นคู่แข่งในสายงาน เป็นคนขี้อิจฉา เป็นคนโรคจิตได้หมด คุณอาจจะเปิดธุรกิจอะไรสักอย่างอะ อะไรก็ได้อะ เปิดโรงเรียนติวเตอร์สอน สอนพิเศษ เปิดโรงเรียนติวเตอร์สอนพิเศษเด็กม.ปลาย เปิดร้านอาหาร เปิดเซเว่น เปิดเซเว่นสาขาใหม่ การลงทุนทำธุรกิจจะมีเข้ามาแน่นอน เพราะว่ามันมีสี่ไม้ สิบเหรียญ สิบถ้วย สิบไม้ ไม่มีสิบดาบ ชัดเลยว่าจะเกี่ยวกับการลงทุนทำธุรกิจมันขึ้นมาเลย Four of Pentacles คุณมีความริษยาอยู่ในใจนะ นางเงือกแล้วก็เจ้าชายที่จมน้ำ แม่มด แม่มดของสโนไวท์เป็นแม่มดที่สวยที่สุด แม่มด แม่มดกับกระจกวิเศษ แม่มดเรื่องอื่น หน้าตาทุเรศ แต่นี่สวย สวยขี้ฉา กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี ฉันมีแต่ความริษยาอยู่ในใจ ฉันสวยแต่ฉันขี้ฉา คุณเป็นคนขี้ฉา อยู่ในลึกๆคุณเป็นคนเก่งด้วยนะ คุณเป็นคนสวยคุณเป็นคนหล่อ คุณเป็นคนสวยคุณเป็นคนหล่ออะ แต่คุณขี้ฉา คุณเห็นคนอื่นเขามีครอบครัวมีลูกมีผัว มีเมียมีลูกคุณน่ะอิจฉา คุณเห็นคนอื่นที่เขามีความสุขแล้วคุณน่ะอิจฉา มันมีความริษยาอยู่ในใจของคุณน่ะ คือในใจคุณน่ะมันมันมีความริษยาที่ซ่อนอยู่ คุณเคยมีความรักกับคน ต่างชาติ ต่างเชื้อชาติกันน่ะเป็นความรักต่างสายพันธุ์น่ะเหมือนเงือกกับคน คุณเคยรักคนต่างชาตินะแล้วไม่สมหวัง แม่มดไล่มนตรา คือคุณน่ะชอบไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอพรให้ คุณไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณชอบขอพรแต่เรื่องความรักนะ เพราะว่า คุณไม่ขอเรื่องงานเพราะคุณรู้ว่าคุณน่ะเจ๋ง คุณไม่ขอพรเรื่องเงินเพราะคุณเก่ง คุณหาเงินเก่งคุณเป็นคนฉลาด Temperance มันจะมีความไม่สบายใจบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณแล้วคุณน่ะ อยากจะหาแฟนใหม่ ไพ่ Temperance ในที่นี้เนี่ยเอ๋มองว่า ถ้าไม่ย้ายงานก็ย้ายแฟน ถ้าไม่เปลี่ยนงานก็เปลี่ยนแฟนอะ ถ้าไม่เปลี่ยนงานก็เปลี่ยนแฟนในเดือนตุลาคมเนี่ยคุณน่ะจะขอเลิกกับแฟนคนปัจจุบันเพื่อที่จะไปคบคนใหม่หรืออาจจะขอเลิกกับคนเก่าเพราะว่ามันเป็นผีพนันแล้วจะหาใหม่ คุณตัดสินใจเลิกกับแฟนคนนี้เพื่อที่คุณน่ะจะเอาคนใหม่ บางคนน่ะขอเลิกกับแฟนทั้งๆที่ไม่มีคนใหม่นะ บางคนน่ะมีผัวเป็นผีพนันก็ขอเลิกคบกันมาสิบสี่ปีผัวเป็นผีพนันเอาบ้านไปจำนองเอารถไปขายผู้หญิงอ่ะอยู่ด้วยแล้วไม่มีความสุขก็ขอเลิก ขอเลิกขอเลิกแต่ ขอเลิกแต่ ไม่ได้มีคนใหม่ ไม่ได้มีผัวใหม่แต่ขอเลิกกับคนเก่า เพราะว่าคุณน่ะเบื่อ เก้าไม้ คุณจะมีปัญหากับพวกมิจฉาชีพ ในเดือนตุลาคมเนี่ยคุณอาจจะไปแจ้งความกับตำรวจเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งอะ คุณมีดวงที่จะเรียนต่อมหาลัยนะ คุณอาจจะเรียนต่อด็อกเตอร์ เรียนต่อ มี plan ว่าคุณจะเรียนต่อระดับปริญญาโท ถ้าไม่ต่อโทก็ต่อด็อกเตอร์ หรือต่อปริญญาตรีอ่ะ คุณจะมีชัยชนะในด้านการเรียน ผ่านหมดสอบ ไพ่ใบนี้คือสอบผ่านทุกวิชา คุณจะสอบผ่านทุกวิชา แม้คุณจะทำมั่วๆ มันก็ผ่าน คุณจะสอบผ่านทุกวิชา แม้ว่าคุณจะเข้าไปกามั่วๆ เดา เดา แต่ผ่านเว้ย คือเดาข้อสอบหมดเลย แต่คุณเจ๋งอะผ่านอะ Frozen Frozen เจ้าหญิง ชื่ออะไรวะ เขาชื่ออะไรจำไม่ได้อะ การ์ตูนเรื่อง Frozen อะเจ้าหญิงมันชื่ออะไรวะ ไม่รู้จำไม่ได้ โอ้ แคทเธอรีน Frozen กับแคทเธอรีน พระราชินีแคทเธอรีน ซึ่งมีผัวเด็ก ถ้าหากคุณเป็นผู้หญิงอ่ะ คุณจะไปชอบผู้ชาย ถ้าหากคุณเป็นผู้หญิง คุณจะไปชอบผู้ชาย อายุรุ่นลูก หากคุณ หากท่านเป็นผู้ชาย ท่านจะไปชอบผู้หญิง อายุรุ่นแม่ Frozen น่ะ เป็นคนที่มีพลังจิตมาตั้งแต่เกิด คุณจะสนใจทางด้านการฝึกพลังจิต ในเดือนตุลาคมอ่ะ คุณจะสนใจเกี่ยวกับการฝึกพลังจิต การนั่งสมาธิ การฝึกพลังจิต เพื่อให้พลังจิตมันแก่กล้า แต่เอ๋มองว่าคุณมีความริษยาอยู่ในใจนะ เจ้าชายกบและเจ้าหญิงผมทอง ผมของเธอสวยเหมือนฝักข้าวโพด ผมของเธอเป็นสีทองอ่อนเหมือนซังข้าวโพด ติดกิ๊บไฮโซ นี่คือผู้หญิงที่ร่ำรวยและเจ้าชายกบเนี่ยต้องการให้ผู้หญิงคนนี้อุปถัมภ์ ชาวราศีกุมเนี่ยจะได้นารีอุปถัมภ์นะ ชาวราศีกุมเนี่ยจะได้นารีอุปถัมภ์ คุณจะเจอผู้ชายอุปถัมภ์ เจอนารีอุปถัมภ์ แต่อาจจะไม่ใช่แฟน เข้าใจไหม คือคุณน่ะจะเจอคนอุปถัมภ์ แต่ผู้อุปถัมภ์ของคุณน่ะอาจจะไม่ใช่แฟนคุณน่ะ ผู้อุปถัมภ์ของคุณ ผู้อุปถัมภ์ของคุณคนนี้อาจจะเป็นญาติ ลูกค้าเป็นเป็นญาติคุณ เป็นป้าคุณ เป็นลุงคุณ เป็นเป็นญาติคุณสิ ไม่ใช่ลุง ลุงนี่ผู้ชาย เป็นป้าคุณ เป็นน้าคุณ เป็นน้าสาว เป็นป้า คุณจะเจอคนที่เข้ามาช่วยคุณน่ะ หนอนหนังสือหรือ fairy fairy book fairy book เป็นอ่าภูตประจำหนังสือ ท่านที่เป็นนักเขียน นักเขียน นักข่าว นักเขียน นักข่าว นักศึกษา โดดเด่น ท่านที่เป็นนักเขียน ท่านที่เป็นนักเขียน นักข่าว นักศึกษาเนี่ย จะโดดเด่นทางด้านงานวรรณกรรม การแต่งนิยาย การเขียนข่าว การแต่งนิยาย แต่งเรื่องสั้น เออ แต่งนิยาย แต่งเรื่องสั้น เขียนข่าว เขียนบทความ การทำเทคบุ๊ก การทำรายงาน การส่ง thesis การส่งรายงาน การส่งรายงาน การทำ thesis ส่งอาจารย์มหาลัย จะเกี่ยวข้อง คุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษา งานเขียน การศึกษางานเขียน การศึกษางานเขียน การทำรายงานส่งอาจารย์ การทำวิทยานิพนธ์ อะไรสักอย่างหนึ่ง จริงๆอ่ะ อันเนี้ยนะ มันเป็น อ่า เห็นไหม อันเนี้ยจริงๆมันคือ Stonehenge แต่ทำไมเอ๋มองอ่ะ มันเหมือนตรงวิภาวดีรังสิตไม่รู้อ่ะ ที่มันจะอยู่แถวดอนเมืองอ่ะ ที่ว่ามันตรงดอนเมืองอ่ะ มันจะมี Hopewell คือตอนเอ๋เห็นครั้งแรกเอ๋คิดว่าเป็น Hopewell นะ แต่พอดูดูไป เอ้า Stonehenge เนี่ยคือ Stonehenge นี่คือ Stonehenge ไม่ใช่ Hopewell ในเดือนตุลาคมเนี่ย คุณจะได้ไปเที่ยวโบราณสถานเก่าแก่ คุณจะได้ไปเที่ยวโบราณสถาน ไม่ใช่ไปเที่ยวโฮปเวล หมายความว่า จะมีการเดินทางท่องเที่ยวโบราณสถานเก่าแก่ เช่น วัดโบราณในอยุธยา ปราสาทหิน พนมรุ้ง ปราสาทหิน ปราสาทขอม ปราสาทหิน ปราสาทขอม วัดเก่าๆ ปราสาทหิน ปราสาทหินทางภาคเหนือ ปราสาทหินทางเขมร ปราสาทหินทางอีสาน คุณจะได้ไปเที่ยววัดโบราณ อาจจะมีเพื่อนชวนคุณไปเที่ยวอยุธยา คุณอาจจะได้ไปเที่ยวปราสาทหินพนมรุ้ง ปราสาทหินตาควาย ปราสาทหิน อ่า อะไรก็ไม่รู้อย่าง จะเกี่ยวกับการเที่ยวโบราณสถาน แต่คุณมีความสุขนะ เหนื่อยแต่มีความสุข คุณควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างนะคะ เรามาดูสรุปนะ Lover งานเลี้ยง ไพ่โจรขึ้นบ้าน ในเดือนตุลาคมอ่ะ คุณจะได้ไปงานเลี้ยง จะได้ไปงานเลี้ยง งานแบบอะไรก็ได้อ่ะ เช่น งานแต่งงาน งานแต่งงาน งานบวช งานวันเกิด งานปาร์ตี้ อ่า งานอะไรอ่ะ งานชุมนุมศิษย์เก่า งานปาร์ตี้ งานวันเกิด งานบวช งานแซยิด ให้ระวังโจรขึ้นบ้าน จะมีคนมา จะมีคนมาจีบคุณ Creative ได้ไพ่ Creative Creative แสดงว่าคุณน่ะเป็น Creative เป็นคนที่มีความสามารถทางด้านศิลปะ Responsibility Peacefulness Peacefulness ให้ อ่า you love to อ่า you love to devise new news idea innovation and form of illumination โอ้ ไอเดียที่สร้างสรรค์ของคุณเนี่ย จากจินตนาการอะ illumination จินตนาการอันกว้างไกลของคุณเนี่ย มันเป็นไอเดียที่ดี คุณน่ะจะประสบความสำเร็จแบบ innovation เลยนะ เหมือนกับว่า คุณจะได้รับการยกย่องว่าเป็นนักสร้างสรรค์ เป็นนักสร้างสรรค์ผลงาน คุณจะได้รับการยกย่องว่าเป็นนักสร้างสรรค์ผลงาน เช่น เป็นสถาปนิก เป็นนักวาดรูป นักแต่งเพลง นักเขียน คุณจะประสบความสำเร็จในงานที่ต้องใช้สมอง คุณน่ะจะประสบความสำเร็จในงานที่จะต้องใช้สมอง เช่น Creator Video Creator Video นักแต่งนิยาย นัก นัก นักแต่งนิยายได้ นักแต่งเพลง นักแต่งนิยาย Creator Video นักวาดรูป ช่างปั้น สถาปนิก นักออกแบบลายผ้า โปรแกรมเมอร์ โปรแกรมเมอร์ ได้ You recognize that balance, kindness and love bring calmness to your soul. ความใจดีของคุณเนี่ย และความรักสงบของคุณเนี่ย มันเป็นแสงสว่างนะ มันคือคุณน่ะจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะมีความสุข ความสงบในใจมากขึ้น Responsibility You are aware of the power of your thought and the amount of love you express. ขอให้คุณน่ะมีความรับผิดชอบ ความคิดที่มีพลังของคุณเนี่ย ความคิดที่มันมีพลังของคุณเนี่ย และความรักมันจะทำให้คุณน่ะทำงานผ่านหมด ขอให้คุณมีความรับผิดชอบในงานที่คุณทำ แล้วความรักของคุณน่ะ มันก็จะสำเร็จด้วย ขอแค่คุณมีความรับผิดชอบ พลังในความคิดของคุณเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในงาน และความรักของคุณเนี่ยก็จะราบรื่น หมายความว่าคุณน่ะจะต้องมีความรับผิดชอบในงานที่ตัวเองทำ และคุณน่ะจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ